อ๋อมีทางเข้าอยู่ตรงนี้ เอ๊ะเราก็ไม่สังเกตนะ <laughs> เปิดไฟแล้ว เปิดไฟปุ๊บแจ็คพอตแตกเลยกูว่าแล้ว ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CCCP 321 วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ในหมวดที่มีชื่อว่า ชื่ออ่านยากเกิดยัดก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ โอเค เอาเป็นว่าผมจะเล่นเกมผี โดยไม่ดูเรื่องเหี้ยอะไรเลยนะครับผมไม่ดูเรื่องอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับผม โอเคงั้นไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม
Time, 1547. Dr. Vincent and Richard Adams with patient John Wild. It says here you've been experiencing some pretty vivid dreams, is that right?
Yes.
I understand it's been causing you quite a bit of unease and discomfort. And apparently you've lashed out at some of the other inmates. Is that true? John, I want you to know we're only trying to help.
โอ้ยเราชื่อจอห์นเหรอ
How has life been in the prison?
I haven't been getting much sleep.
I'm sorry that's the case, John. If you would describe some of the dreams you've been having, it would really assist us in helping you.
I was at the end of a road. I couldn't tell what time it was or where I was. Everything was so dark. I looked down, and in my hands was an axe, and I was covered in blood. There was a man kneeling in front of me. His eyes were looking up at me, but somehow he was seeing through me. On his face was a look of sheer horror. He was holding his intestines in his hands. I didn't recognize who it was until now. It was you.
โอ้เชิด อีหยังครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้ไม่อะ เออ กดคลิกขวาเพื่อเป็นการเปิดไฟฉาย นี่เราชื่อจอใช่ไหม น่าจะใช่แหละ เดี๋ยว เช็ค ภาษาไทยช่วยกูหน่อยช่วยไม่ได้อีก กดชิปเป็นการก้มกด C เอากดชิปกับ C ก็เป็นการก้มเหมือนกัน กดคลิกซ้ายเพื่อเป็นการเปิดประตูโอเค เราอยู่ในคุกแล้วเนี่ย คุกไงที่ว่าเหี้ยอะไร สำรวจขอบสำรวจแป๊บ มีอะไร เสียงอะไรวะ เดี๋ยว หน้าไอหมอนี่ไม่คุ้นๆเว้ย เชี่ย096 096 096
ลองหาพ่อ
อ๋อมีทางเข้าอยู่ตรงนี้ เอ๊ะเราก็ไม่สังเกตนะ <laughs> เปิดไฟแล้วเปิดไฟปุ๊บแจ็คพอตแตกเลยกูว่าแล้ว ชิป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 กูต้องไปทางไหนวะ เดี๋ยว เพื่อนขออนุญาตนะแป๊บนะปิดประตูไม่ได้นะโอ้โห อะไรจะดีอะไรประมาณนั้นไปแล้วหลบก่อนท่านผู้ชมครับผมไม่รู้เรื่องอะไรนะครับแต่ที่แรกคือผมต้องไปทางไหนอะ
24 hours later.
กูรู้กู พอเก่งอยู่ มึงไม่เห็นกูหรอกเอาตรงๆนะมึงไม่เห็นกู อ่ะมึงไม่เห็นแน่นอนยกเว้นมึงอาจจะเหลือบมันมองกู เฮ้ยมันเฮ้ยอย่าหยุดที่ตรงนั้น โอเค อย่ามา อย่ามึงกูขอร้องอย่ากดกุญแจกูไปละ เฮ้ยเพื่อนสวัสดี รู้นะเว้ยกูรู้นะเว้ย มึงมาหากูไม่ทันหรอกไอ้เหี้ยกูเขาเรียกว่านัก เทพวิ่งหนีผีเว้ยไม่ได้เด็กเลยโง่ <laughs> พึงด่าแม่งไปแม่งจะมาตามล่ากูอีกหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สวะ ไม่ อ้าวไปดิ มันคงไม่สามารถมาตรงนี้ได้นะ มันมาไม่ได้เออดีมันมาไม่ได้ไอ้เชี่ย SCP-096 เปล่าวะ ใช่แน่ๆว่ะไปแหละ <laughs> โอ้โห เอ๊ะเดี๋ยวนะ กูรู้อนาคตแล้ว รู้อนาคตเลยว่าต้องไปสับสวิตช์ เดี๋ยว อะไรวะ อ๋อคีบตัดเหล็ก ตรงนี้เข้าได้ตรงนี้เข้าได้ เฮ้ย อ๋อต้องมาตัดตรงนี้แล้วก็ไปสับสวิตช์แม่ง สับดิเออ วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน โอ้โห ไม่ได้ยินเสียงกูได้ไงวะคือกูเดินแบบเสียงดังแบบลั่นลั่นบ้านเลยนะเฮียไม่ใช่ลั่นบ้านดิลั่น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 ห้องเลยนะ ไม่ได้ยินได้ไงแต่ โอ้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  โอ้ยเฮียนี่ที่กูซ่อทัน ไอ้หมอนี่แม่งไม่ใช่ไม่ธรรมดาเว้ยไอ้หมอนี่แม่ง หมอนี่ไม่ธรรมดาเว้ย เดี๋ยวแป๊บนะ ตรงนี้ใช่ไหม เย้ you are โอ้ อะไรอะไรอะไร
John, if you can hear me, your brain has now fully merged with the device. Your dreams and your concept of reality have become so deeply intertwined that you can no longer differentiate the real from the imaginary.
อ่ะกูซาเลยอ้าว อ้าว โอ้ โอ้ไม่เฮ้ยเดี๋ยวอะไร เนี่ย
John,
อ่ะ
thank you for your cooperation. You will now be disposed of.
โอ้กูตาลายไอ้เหี้ย ฮะ ฮะ เดี๋ยว เกมแล้ว เหรอ เมื่อกี้กำลังปรับกราฟิกอยู่เลย <laughs> เออ เออ จบแล้วใช่ไหม โอเค เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ